สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับ วันนี้มาพ้อกันครับกับโชคชัชวาลครับวันที่ยี่สิบเก้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับแนวทางฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอย วี ไอ พี ฮานอยปกติน้ำเนาะสามฮานอยครับพี่น้อง อันมือว่านนี่ครับมือว่านนี่รุดเบิด มือว่านรุดครับพี่น้อง มือว่านนี่ก็ถือว่าไม่เข้าเนาะ อันนี้ชุดหมู่ว่าน อันนี้ไม่เข้าครับเอาเมื่อวานนี้ หลุดเบิดนอกเมื่อวานเนาะ ครับ มาบอกคนของมือยี่สิบเก้าครับบัดนี้ วันที่ยี่สิบเก้านี่ ว่างชุด วินไว้ นะครับเดี๋ยวยี่สิบเก้า ทับสี่ทับหกสี่ นะครับอืม ฮานอยพิเศษ ปากกาพอออกเปลี่ยนปากกานิดนึงครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ อืมแล้วก็ วี ไอ พี อ่าชุดวินนี่ผมตั้งไว้เป็นศูนย์ สอง สาม หก เก้า ชุดวิน ศูนย์ สอง สาม หก เก้า จับชุดครับบัดนี้ประกบ ประกบคู่มวยกัน ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง หก สอง เก้า สาม หก สาม เก้าแล้วก็ หก เก้าครับ พอถึงเลขเด่นมืออื่นนี่ นะครับว่างวิ่งรูดไว้ วิ่งรูดสิเป็น อ่าวิ่งรูดเนาะชุดวิ่งรูด เป็น สอง สอง สาม สาม เด่นสอง สามมาสันเถาะ นะครับ เราถึงชุดที่จะเจาะกันเนาะนี่ ชุดเจาะสิมี ก็มีศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม หก สาม เก้า หก เก้า เดี๋ยวให้ไล่สักนิดนึง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สองเก้า สามหก สามเก้า หกเก้า ถามว่าส่วนที่เหลือนี่ ชุดที่เหลือก็ยังมี ศูนย์สอง ศูนย์หก สองสาม สองหก แต่ว่าก็ถามว่าเด่นไหม ก็ก็ยังเด่นอยู่ แต่ว่าคัน บอกถึงตัวร่องที่บ่ได้ให้ไล่นี่ก็ก็บ่ได้ว่าให้ทิมเด้ ก็ต้องเอาไป พิจารณาคือกัน นะครับ อ่าวิ่งรถสองสาม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านหลายๆนะครับเบิ่งกันอยู่ตอนนี้ทั้งต่างประเทศก็หลายคือกันทั้งยุโรป นะครับยุโรปก็หลาย ไทยไทยเฮาก็หลาย อืมพี่น้องทางเมืองลาว ก็มีหลายคือกัน ครับเบิ่งกันอยู่เนาะ อ่าฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาสู่ผู้สู่คนก็แล้วกัน ไอ ดี ไลน์มานี่ โชคเต็งหนึ่ง โชคเต็งหนึ่งครับนี่ ไอ ดี ไลน์เนี่ยไผสิแอดไลน์เข้ามาเขากลุ่ม วี พี กะ นี่แหละโชคเต็งหนึ่งนี่แหละครับ ช่วงนี้ กับ พักผ่อนอยู่บ้านครับพี่น้อง หลีกเลี่ยงไป ตามตลาดตามชุมชนตามห้างห้างต่างๆครับบ่ได้ไปครับช่วงนี้ผมก็เก็บตัวคือกัน ครับพักผ่อนอยู่บ้านบ่ได้ไปไสมาไส ครับมีการมีงานก็เฮ็ดทางออนไลน์ทางไปนี่แหละครับติดต่อกันทาง ออนไลน์ครับซุมื้อนี้เนาะ ให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีครับ เออไปใส่มาใส่ก็อย่าลืมใส่หน้ากากใส่แมส ครับ อ่าป้องกัน อ่าเชื้อโรคโควิดให้ดีที่สุดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ทั้งยุโรปก็บ่ได้ว่าดีขึ้นทั้งยุโรปก็หนักคือกันเนาะ แต่ว่าอย่างเดนมาร์กนี่เดนมาร์กนี่เพิ่นเพิ่นล็อกจากหลังจากล็อกดาวน์มาดนเนี่ยนี่ตอนนี้ก็เปิดปกติ ห้างร้านต่างๆเพิ่นก็เปิดแล้วเดนมาร์กเนาะ แต่ว่าก็ต้องมีใบ วัคซีนเด้เพิ่นต้องตรวจต้องฉีดวัคซีนซะก่อนจังจะให้เข้าร้านค้าร้านขายได้ทางคุณก็ได้ อ่าทางเยอรมันนี่ก็หนักคือกันเนาะสวิตเซอร์แลนด์ก็ เป็นจังได๋แนวทางสวิตเซอร์แลนด์อืมทางสวิตเซอร์แลนด์ทางเบลเยียมก็คือสิ พอๆกันนะครับโซนยุโรป ให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วกันครับมื้ออื่นลุ้นกันใหม่วันที่ยี่สิบเก้า นะครับวันที่ยี่สิบเก้า อ่าลุ้นกันไปนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนรวยรวย โชคลาภมันหมานเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ